สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็จะมาบอกตารางงานของน้องต้นข้าว นะครับวันนี้เป็นวัน สิ้นเดือนของเดือนสิงหาคม 31 สิงหาคมนะครับ 2568 นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูงานน้องต้นข้าวกันวันนี้นะครับFC ครับ ผมเข้าไปดูที่เพจน้องต้นข้าวสุปรียานะครับรู้สึกว่าจะมีข่าวสารแจ้งให้ทราบแบบด่วนเลย นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับพอดี กำลังนั่งทำข่าวน้องต้นข้าวอยู่นะครับก็เลย ได้มาอ่านเจอนะครับ ทางเพจน้องต้นข้าวนะครับก็ได้โพสต์เอาไว้ว่า เนื่องจากเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในการรับรู้รับทราบ เรื่องคิวแสดงของหนูอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการลงประชาสัมพันธ์ จากสื่อช่องทางอื่นต่างๆอาจเป็นเพราะความเอ็นดูในตัวหนู ทำให้เจ้าภาพบางงานมีความกังวลใจ กลัวงานของท่านจะตกหล่นไปหรือ ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่จะไปรับชมหนู ไปแล้วไม่เจอหนูบ้าง ขออนุญาตแจ้งให้ทราบว่า คิวงานคิวแสดงของหนูที่ถูกต้องทั้งหมด อยู่ในตารางรับงานส่วนตัวของครูนิวอย่างครบถ้วน หากมีการลงนามตามข้อตกลงในสัญญาเรียบร้อย หนูไปแสดงให้ได้รับชมทุกงาน ทุกอย่างแน่นอน และจะมีการลงประชาสัมพันธ์ทางเพจนี้ ให้ทราบเพจเดียวเท่านั้น โดยจะทำการอัปเดตวันต่อวัน พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักของหนูทุกท่าน รวมถึงเจ้าภาพงาน อย่าลืมกดติดตามเพจหนูไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด และรับทราบคิวงานที่ถูกต้องของหนู จะได้ไปรับชม หนูได้ถูกที่ถูกเวลาค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ หนูเรียนหนังสือครูนิวสอนหนังสือ ติดต่อหลังเวลาราชการจะสะดวกที่สุดนะครับ ก็ ยังเหมือนเดิม นะครับยังเหมือนเดิมคือ ตารางงานของน้องเนี่ยครูนิวก็จะลงในเพจ ของน้องต้นข้าวเอาไว้แบบ วันต่อวันเท่านั้นครับยังไม่มีรายเดือน ยังไม่มีรายอาทิตย์ ก็ยังเป็นเหมือนเดิม นะครับ เราทุกคนนะครับอยากให้ครูนิว ทำตารางงานเป็นรายเดือน นะครับแต่ก็ทางเพจยืนยันแล้วว่า อัปเดตวันต่อวัน ไม่มีรายเดือน ไม่มีใครรู้ว่างานทั้งหมดมีที่ไหน แบบที่ถูกต้องอ่ะ อย่างที่ FC รวบรวมกันมาเนี่ยอาจจะผิดพลาดบ้าง นะครับเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับเยอะแต่ส่วนมากจะตรง นะครับ งานที่ FC รวบรวมมากันเนี่ยส่วนมากจะตรงจะมีผิดพลาดบ้างสักงาน2งาน นะครับ มันก็จะมีเดือนที่แล้วเนี่ย นะครับ งานมันจะมีสับวันกัน นะครับเล่นที่เดียวกันแต่ว่ามันเปลี่ยนวันเล่น นะครับแล้วก็ เดือนสิงหาคมเนี่ย นะครับเขา ยกเลิก นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ายกเลิกด้วยเหตุผลอะไรนะวันของวันนี้แหละ31สิงหาจริงๆวันนี้ น้องต้นข้าวเนี่ย ต้องไปร้องเพลงที่จังหวัดสระบุรีนะ งานกะหรี่ปั๊บนะครับแต่ว่าถูกยกเลิกไปแล้ว นะครับ และว่า ตารางงานเนี่ย ก็ยังอัปเดตเป็นวันต่อวันเหมือนเดิม นะครับ อัปเดตเป็นวันต่อวันเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็คือ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้า ว่างานของน้อง ในวันพรุ่งนี้วันต่อไปเดือนหน้า น้องไปแสดงที่ไหนเพราะว่าเขาอัพวันต่อวัน คือวันต่อวันนะมันถูกที่สุดแต่ว่า อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่า นักร้องคนอื่นเขามีตารางที่เป็นเดือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นลิเก หมอลำ นักร้อง นะครับหรือทีมงานต่างๆทีมงานไลฟ์สด ก็มีตารางเดือนครับเขาจะไล่เอาไว้เลยว่า ตั้งแต่วันที่1ถึงสิ้นเดือนเนี่ยของเดือนนั้นๆจะมีเล่นที่ไหนบ้าง แล้วก็ ถ้าสมมุติว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงตารางงานแล้วอัปเดตใหม่ นะครับอย่างสมมุติว่ารับงานมาแล้ววันที่15แต่ยกเลิกอ่ะก็อัปเดตใหม่ว่ายกเลิก นะครับ ก็ไม่รู้นะทุกคนผมก็อยากให้เขาทำเป็นรายเดือนครับ ใจเราอยากให้เป็นการตลาด อยากให้เป็นเหมือนนักร้องท่านอื่นนะครับตอนนี้มันเป็นวันต่อวันอะนะครับเป็นวันต่อวัน FC ก็ผมเข้าใจนะ FC ก็อยากรู้ ตารางงานน้องล่วงหน้าเหมือนกันก็เลยรวบรวมเจ้าภาพ ทุกๆที่ที่จ้างน้องเนี่ย นะครับเอามารวมเอาไว้เป็นรายเดือนก่อนล่วงหน้า มันอาจจะจริงสัก90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยแหละไอที่ FC รวบรวมมาน่ะความจริง มันเป็นงานล่วงหน้าประมาณสัก 90% แหละที่ถูกต้องนะอีก 10% อาจจะมีคลาดเคลื่อนหรืออาจจะไม่ถูกต้อง นะครับประมาณนี้ครับส่วนน้อยครับส่วนน้อยที่ไม่ค่อยถูกแต่ส่วนมากจะถูก นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยที่ผมแบบ มากรุงเทพบ้างไปทางนู้นบ้างเนี่ยผมดูจากตารางที่ FC ส่งมาล่วงหน้านะ ไม่งั้นน่ะแมงกะบี้ไม่รู้เลยครับว่าน้องมีงานที่ไหน นะครับเพราะว่าเพจน้องก็ยังยืนยันว่า ยังอัปเดตเป็นวันต่อวันอยู่นะครับซึ่งทำให้ ผมช่อง YouTube น่ะก็คือไม่รู้ล่วงหน้า นะครับไม่รู้เรื่องหน้านะครับ ถ้าถามว่าทำไม แมงกะบี้ถึงไม่โทรหาครูนิวนะครับ แรกๆตอนแรกผมก็คุยกับครูนิวแหละแต่หลังๆมา มันโทรติดต่อไม่ได้ครับ โทรติดต่อไม่ได้แล้วเราก็เกรงใจครูนิวด้วย เราก็เลยไม่โทรหาแล้วเดี๋ยวเราเอาตารางงานของ FC ที่เขาส่งให้มานี่แหละ ดูอาจจะผิดบ้างถูกบ้างแต่ผมบอกไปแล้วว่า ผิดส่วนน้อยส่วนมากจะถูกเยอะ นะครับมันก็ยังดีกว่า ใช่ไหมครับเนี่ย ทำให้ผมได้รู้ว่าเดือนเนี้ย นะครับ ผมเองจะ ไปถ่ายงานที่ไหนบ้าง แล้วก็มีธุระกลับบ้านด้วยนะครับก็คือเดือนเนี้ย วันที่9นะครับวันที่9กันยาผมน่าจะได้กลับบ้าน เพราะว่าผมดูในตารางงานที่ FC ส่งมาเนี่ย9 10 11มันว่าง3วันแต่ อาจจะไม่แน่ไม่นอนอาจจะตรงหรืออาจจะมีงานอื่นเสริมเข้ามาแต่ถ้าสมมติว่า วันที่9ผมกลับบ้านแล้วมีงานมา วันที่10หรือ11เนี่ย ผมก็ต้องอยู่ที่บ้านครับเพราะว่าเรากลับแล้ว อย่างน้อยผมก็เคลียร์งานให้เสร็จครับที่บ้านสัก 2-3 วันอ่ะ3วันเต็มที่อ่ะ3วัน ถ้าเลทก็ประมาณ4วันประมาณนี้ก็กลับนะครับ ผมอาจจะไม่ได้อยู่ถ่ายงานน้องตลอดทุกงานนะทุกคนนะ คนเราก็ต้องมีธุระ นะครับมีธุระกันอย่างผมเองก็ไปดูแลแม่ดูแลบ้านหรืออาจจะ ต้องการพักผ่อนบ้าง นะครับ อาจจะไม่ได้ตามเต็มเดือนนะอาจจะมีแบบ หายไปสักอาทิตย์หนึ่งหรือประมาณ 4-5 วันนะครับ นะครับผมแต่เดือนที่แล้วน่ะนะครับก็ รู้สึก ผมจะกลับบ้านไปช่วงหนึ่งช่วงประมาณวันที่4มั้งนะฮะผมไปต้นเดือน เหมือนกันกันยานี่ก็กลับต้นเดือนเหมือนกันนะครับ คือผมกลับไปรอบนี้นะครับผมก็ไปเคลียร์ธุระที่มันยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าผมไม่มีธุระแล้วเนี่ยนะครับผมได้ตามน้องยาวๆแน่นอนนะครับทุกท่าน มานะครับเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์กันนะครับผมเพิ่งเห็นนะเพราะว่าผมเองก็เพิ่งจะอ่านข่าวก็เพิ่งจะเห็นอยู่ นะครับ น้องต้นข้าวนะบอกว่างานกะหรี่ปั๊บนะครับสระบุรีไม่ได้จัดช่วงนี้นะ งานเขาจัดช่วง 12 ถึง 20 กันยายนนะครับ โอเครู้เรื่องครับ 12 ถึง 20 กันยายนนั่นคืองานกะหรี่ปั๊บนะฮะ งานกะหรี่ปั๊บนะครับ FC บอกรับทราบครับ พ่อลางานไว้เป็นอาทิตย์เลยเพื่อรอวันที่31อ้าว โธ่เศร้าเลย น่าสงสารคุณพ่อนะครับอุตส่าห์ลางานเป็นอาทิตย์ แต่ เขายกเลิกไปแล้วอ่ะ เขายกเลิกงานไปแล้วนะคุณพ่อนะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้นะครับไม่น่าลางานเลยเสียงานเลย โอเคทุกคนน้องยืนยันว่าวันที่31วันนี้ก็คือยกเลิกงานไปแล้ว งานกะหรี่ปั๊บนะไม่มีนะครับ จ้าน้องต้นข้าว น่ารักจ้าบอกวันต่อวันต่อวันนะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกสาว เข้าใจและเห็นใจลูกสาวกับทีมงานจ้าหนูต้องเลือกเรียนไว้ก่อน ตามที่พ่อพ่อแม่ตั้งใจดีอยู่แล้ว แต่อยากให้หนูออก ตารางงานเป็นวิค แผนเผื่อเวลาให้พ่อพ่อแม่ ได้เตรียมตัวลางานทำอะไรไว้รอหนูนะจ๊ะ นี่เห็นไหม FC ก็บอกว่า อยากให้ทำตารางงานออกเป็นรายอาทิตย์ รายสัปดาห์ ถึงไม่ได้รายเดือนก็ขอให้ได้รายสัปดาห์ นะครับเขาจะได้เตรียมตัวไงเขาก็ไม่รู้ว่าไหนชัวร์ไหนไม่ชัวร์ใช่ไหม มีตารางงานแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์ นะครับ ขอแสดงความคิดเห็นนะครับน่าจะแจ้งเป็นรายอาทิตย์ก็จะดีมาก เผื่อ FC จะได้วางแผนการเดินทาง นะครับ เห็นด้วยค่ะเห็นด้วยกันนะเห็นด้วยมันอาจเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆเป็นรายสัปดาห์ก็ดี FC ที่ไกลๆหรือใกล้ใกล้น้อง แสดงจะได้ไปให้กำลังใจน้องได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เพจหลักควรอัปเดตงานตลอดทั้งเดือนปักหมุดไว้ หากมีงานแทรกค่อยแจ้งเพิ่ม เพื่อให้พ่อแม่ได้เตรียมตัวไปพบหนูค่ะ นะครับ โอเคนะครับ งานที่สุพรรณ วันครบรอบสายันสัญญาอยากให้น้องร้องเพลงอย่าลืมตัวกับกลิ่นแก้ม นางกวัก มหาเสน่ห์ โอเค FC บอกว่าเยี่ยมมากที่ออกมาบอกพ่อแม่นะครับ ติดตามรอชมค่ะเอาที่ลูกสาวแจ้งทางนี้ทางเดียว พอค่ะ โอเคนะครับรับทราบค่ะหนูต้นข้าวที่น่ารักเสียงหวานจับใจรักรักรักนะครับ โอเคนะ อ๋อ เป็นกำลังใจให้จ้าลูกสาวแห่งชาติแม่ลองฟังเพลง ตั๊กแตนผูกโบ ใช่ไหมตั๊กแตนผูกโบก็คือ ตั๊กแตนโยงโยงผูกโบ อะไรทบดอกจำปาหรือมัดดอกจำปานี่แหละประมาณนี้เนาะ เพลงนี้ดังอยู่นะ ตั๊กแตนผูกโบนะครับดังอยู่ ดีมากลูกเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเรียน ร้องเที่ยวเล่นพักผ่อนให้สม่ำเสมอ รับทราบ ติดต่องานยาก แต่ก็จะพยายามติดต่อจนกว่าจะได้คำตอบ ติดต่อไปหลาย งานทางไลน์ครูนิว ได้คิวบ้างไม่ได้คิวบ้างก็รอครูนิวตอบตลอด เห็นใจทีมน้องเลยครับเพราะทำกันเอง แถมงานหลักคือ เรียนกับสอน ไม่ได้ทำแบบธุรกิจ อาชีพเต็มตัวแต่งานไหนงานนั้นได้คิวน้องแล้วน้องเล่นให้คุ้มค่าจ้างสุดๆขอให้ได้คิวนะครับเผื่อใกล้บ้านผมได้ไปดูด้วย เห็นใจทุกคนนะเราก็อยากให้ FC เนี่ยได้ไปดูน้องต้นข้าว นะครับที่ใกล้ๆบ้านกันนะครับ พักผ่อนเยอะๆนะหนูต้นข้าวอย่าโหมงานหนักจนเกินอายุถ้าพักผ่อนน้อยร่างกายจะหยุดสูงไม่โตนะจ๊ะเอาจริงเหรอครับ ถ้าประสานงานติดต่อ ต้นข้าวไปแสดง ผู้มาติดต่อต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเช่นราคามัดจำกี่เปอร์เซ็นต์ ค่าเดินทางคิดที่ใครถ้าผิดสัญญาซึ่งกันและกันจะโดนปรับ โดนฟ้องอย่างไรสรุปจะประสานงานใครวงเล็บเพราะน้องไม่มีออฟฟิศที่ไหน FC จังหวัดราชบุรีนะครับขอเพลงหนูไม่เอาของแม่พุ่มพวงนะครับ โอเค รับทราบครับหัวหน้า แต่ มีคนบอกให้ครูนิวรับงานทุกวันไงพ่อพ่อแม่แม่เหงา นะครับ ใช่ครับตอนนี้มีคนเข้าใจผิดว่าถูกเทงานอีกสู้ๆลูกสาว ไม่ได้เทงานแต่ว่าวันที่31เนี่ยเขายกเลิกนะครับ เหมือนกับว่าไอ้ที่ยกเลิกเนี่ย เขาเลื่อนเป็นเดือนกันยาจาก31สิงหาเนี่ยเดือนเป็นเดือนกันยานะครับเทศกาลกะหรี่ปั๊บ นะครับ อันนี้มี FC คอมเมนต์มายาวมากนะฮะเดี๋ยวจะพยายามอ่านนะ เพื่อความเข้าใจตรงกันของทุกท่าน หนูขอแจ้งว่า ตารางคิวงานของหนูจะอัปเดตวันต่อวันเท่านั้นผ่านเพจหลักเพจนี้เพจเดียว เหตุผลที่ต้องอัปเดตรายวันเพราะว่า 1 งานยังไม่ถือว่ายืนยันจนกว่าจะมีการเซ็นสัญญาและวางมัดจำหากประกาศล่วงหน้าแล้วงานเลื่อนหรือยกเลิก จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ 2. รายละเอียดบางงานเช่นเวลาและรูปแบบการแสดงอาจเปลี่ยนกระทันหันหากประกาศเป็นเดือนล่วงหน้า ข้อมูลอาจคลาดเคลื่อนได้ขออภัย FC ข้อมูลอาจคลาดเคลื่อนได้ ไปแล้วผม ข้อ 3 การประกาศจากเพจอื่นๆที่ไม่ใช่เพจหลัก เคยทำให้ FC ไปผิดงานหรือไปมาแล้วไม่เจอหนู การลงวันต่อวันจากเพจนี้เพจเดียวจึงเป็นข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด 4. หนูยังเรียนหนังสืออยู่และครูนิวก็มีภารกิจสอน การอัปเดตรายวันช่วยให้ควบคุมข้อมูลได้ง่าย และแม่นยำมากที่สุดค่ะ ดังนั้น FC ทุกท่านที่น่ารักของหนูขอให้ ติดตามตารางงาน แบบวันต่อวันจากเพจหลักนี้เท่านั้น เพื่อจะได้ไม่พลาดและตามไปให้กำลังใจหนูได้อย่างถูกต้องนะคะต้นข้าวสุปิยา อ่ะโอเค นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ แมงกะบี้ได้แจ้งให้ทราบล่าสุดนะครับเขาเพิ่งโพสต์ได้ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ แล้ววันนี้นะช่วงเช้าเนี่ยน้องต้นข้าวก็ได้ไปพบท่าน นะครับเรวัตด้วยนะครับพันตำรวจโทเรวัตนะครับ ที่ไร่องุ่นนาการดาใช่ไหมครับ ที่คาเฟ่ของท่านเรวัตนะครับ ก็ได้มี FC แชร์รูปภาพเยอะแยะเลยที่รูปท่านเรวัตเนี่ยได้รูปหัวน้องต้นข้าว นะครับ ท่านก็เป็นตำรวจที่ปลดเกษียณอายุงานแล้ว นะครับก็ได้ออกมาทำช่องแล้วก็ ท่านเองก็เป็นคนกาญจนบุรีเช่นเดียวกันนะครับ ก็โอเคครับนะเป็นเด็กก็ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ก็ถูกต้องที่สุดแล้วครับผู้ใหญ่จะได้รักและเอ็นดูนะครับผม ส่วนเรื่องตารางงาน นะครับ ทางทีมงานอาจจะมีเหตุผลแหละนะครับแต่ว่าอย่างที่ว่าแหละ คือความคิดมันอาจจะไม่ตรงกันนะ อย่างความคิดของทีมงานเขาก็บอกอัปเดตวันต่อวันแต่ความคิด FC กับผมตรงกันก็คืออยากให้เป็นรายเดือนแล้วค่อยเปลี่ยนอัปเดต อะไรประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะสรุปก็คือความคิดมันยังไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้น ยังเหมือนเดิมก็คืออัปเดตวันต่อวันของเราก็ไม่ต้องรอเพราะเขาไม่ทำ โอเคนะ ก็คือเราจะรอเป็นรายเดือนอะแต่ทางทีมงานเขาประกาศออกมาแล้วว่าเขาไม่ทำเขาจะอัปเดตวันต่อวันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอวันต่อวันแต่ แมงกะบี้เองก็ต้องขอขอบคุณ FC ที่ไปเสาะหามานะไปเสาะหามาว่าน้องมีคิวงานที่ไหนต้องขอบคุณมากเลย เพราะว่าถ้าผมไม่ได้ FC ไปเสาะหาคิวงานในแต่ละเดือนมาเนี่ยผม วางการทำงานลำบากนะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะไปไหนจังหวัดไหนอะไรยังไงแล้ว ถ้าเรามีธุระเราจะ วางแผนยังไง นะครับ FC บอกตารางงานมาผมยังพอมีเวลากลับไปบ้านบ้างหรืออาจจะ ทำอย่างอื่นได้บ้างนะครับหรืออาจจะวางแผนว่าเราจะไปพักที่ไหนอะไรยังไง นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ความคิดไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ได้ขัดแย้งกันหรอก เพราะยังไงเราก็ต้องเชื่อฟังหรือคอยติดตามทางทีมงานอยู่แล้ว ผมเองก็ ไม่ได้มีหน้าที่ไปยุ่งเกี่ยวกับทีมงานน้องต้นข้าวผมทำแค่ช่อง YouTube ในการเล่าข่าวในการตามถ่ายน้องภาคสนามเท่านั้นผมไม่ได้มีส่วน นะครับเกี่ยวข้องกับทีมงานนะที่แบบว่าต้อง ร่วมงานคือ ช่อง YouTube เองก็มีหลายๆช่องที่ตามไลฟ์สดน้องตามถ่ายคลิปน้องนะครับ ก็ตามนี้ครับเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทีมงานในเมื่อเขา ออกตารางเป็นรายวันก็ต้องเป็นรายวันเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ